อัศวินกะโหลกหรือ Skull Knight เป็นหนึ่งในตัวละครที่มีความลึกลับและน่าสนใจในซีรีส์ Berserk ที่สร้างโดยมิอุระ เคนตาโร่ ตัวละครนี้มีบทบาทสำคัญในเรื่องราว และมีความเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ในโลก Berserk อัศวินกะโหลกมีลักษณะเฉพาะ คือการสวมชุดเกราะสีดำและมีหัวเป็นกะโหลก เขามักจะปรากฏตัวพร้อมกับอาวุธที่น่าดูเกรงขามอย่างดาบยาวลองสวอร์ด อัศวินกะโหลกถูกเปิดเผยว่าเป็นมนุษย์ที่เคยเป็นเจ้าชายในอดีต แต่ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดหลังจากเผชิญหน้ากับพวกอัครสาวก เขามีเป้าหมายในการต่อสู้กับพวกอัครสาวกและก็อดแฮนด์เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ถูกทำร้ายจากพวกเขา อัศวินกะโหลกมีความสามารถในการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมและสามารถใช้พลังที่เหนือมนุษย์ เขายังสามารถเดินทางผ่านมิติปรากฏตัวในสถานที่ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว เขาปรากฏตัวในช่วงเวลาที่สำคัญในเรื่องมักจะช่วยเหลือกัตในการต่อสู้กับศัตรู อัศวินกะโหลกมีบทบาทในการเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับโลกความลึกลับที่อยู่เบื้องหลังการต่อสู้ของกัต อัศวินกะโหลกเป็นตัวละครที่มีความลึกลับซับซ้อนใน Berserk ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการต่อสู้กับความชั่วร้ายและการค้นหาความจริงในโลกที่มืดมน เขาเป็นตัวแทนของความหวังและการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมในโลกที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน